สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
คุณพี่วิมลรัตน์ค่ะ
เป็นบะหมี่เกี๊ยว
บะหมี่เกี๊ยวกวางตุ้ง
หมูแดงทรงเครื่อง
จ้า
ระดาวัน
รัตดาวัน
ทำไมถึงชื่อระดาวันนะครับไม่เข้าใจ
เมื่อก่อนพ่อชื่อแก้วของร้านของพ่อตอนนี้พ่อยกให้น้องสาวคนนี้แล้วก็ชื่อรัตดาวัน
อืมแล้วทำไมมาอยู่ลึกจังเลยอยู่หน้าวัดปากน้ำภาษีเจริญเลย
เมื่อก่อนเมื่อก่อนอยู่ข้างในวัดปากน้ำพอที่วัดเขาจะเอาที่เลยย้ายออกมาอยู่ตรงนี้
ขายมากี่ปีแล้วฮะ
จะห้าสิบปีแล้วค่ะ
ห้าสิบปีโอ้โหแล้วบอกบะหมี่ทำเองด้วย
ใช่ค่ะ
อืมเป็นโรงงานของตัวเอง
เป็นลูกพี่ลูกน้องทำกันเองขายกันเองไม่ได้ไปเปิดร้านขายที่อื่นเพราะว่า
อืมแล้วไม่ได้ทำไม่ได้ส่งขาย
ไม่ได้ไม่ได้ส่งตลาดค่ะ
เพื่อมาทำเอามาขายแบบอย่างเงี้ยมาทำออกมาแล้วขายแบบนี้เท่านั้นเองอืม
อย่างนี้ใช่ใช่จ้ะ
อย่างบะหมี่ชามเนี่ยขายชามเท่าไหร่ครับ
อ่ะ อันนี้ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาท
จ้า
บะหมี่หมูแดงนะครับท่านผู้ชมบะหมี่หมูแดงเกี๊ยวธรรมดาห้าสิบบาทเป็นบะหมี่ทำเอง
จ้า จ้า ฮะ จ้า
นะครับที่สำคัญคือขายมาห้าสิบปี
จ้า
เดี๋ยวผมหยิบบะหมี่ทำเองมาให้ดูนะครับครับคุณพี่วิมลรัตน์นี่ใช่ไหมฮะบะหมี่ทำเอง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ถุงละห้าโลทำวันหนึ่งกี่โลครับเนี่ย
วันหนึ่งเป็นร้อยโลแต่แบบว่าแบ่งกันมาร้านนี้ห้าสิบโลน้องชายห้าสิบโล
อ๋อแบ่งวันละร้อยโลแบ่งคนละห้าสิบโลก็ถือว่าเยอะนะขายดีมากขายดี
ได้อยู่เพราะว่าเราเราเราขายไม่แพง
อืม
จานนึงก็คือคุณอิ่ม
ส่วนมากลูกค้ามาจากไหน
ลูกค้าก็ขาประจำนี่แหละคนแถวนี้เยอะ
คนแถวนี้แล้วก็ขาจร
มีขาจรขาจรด้วย
แต่เข้ามาวัดมาไหว้พระแล้วออกมาทานอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับมาไหว้หลวงพ่อสด
ใช่ใช่ เพราะบางทีลูกค้ามาจากชลบุรีมาจาก
เฮียเกี๊ยวน้ำเหรอ
ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยจะแวะ
บอกเลยคุณผู้ชมครับสมมติว่าคุณผู้ชมจะมาวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับเข้ามาในวัดแล้วเนี่ย พอทำบุญก็ต้องอิ่มท้องอย่าลืมนะครับแวะมาร้านนี้เลยครับบะหมี่เกี๊ยวระดาวันหมูแดงทรงเครื่องนะครับไม่ง่ายเลยว่าไม่ใช่ธรรมดาบะหมี่ทำเองนะครับบอกได้เลยมาลองมาชิมกันดูนะครับทางรายการเราขออนุญาตชิมก่อนนะพี่นะครับขออนุญาตชิมก่อนขอบคุณมากครับ
ได้เลยค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับคุณพี่ระดาวันหรือคุณพี่วิมลรัตน์ทำมาให้หนึ่งชามห้าสิบบาทน่าทานมากเลยครับโอ้โหสีสัน ไม่ธรรมดาครับโอ้ชามเดียวถ้าจะอิ่มนะเนี่ย แบบโอ้โหเยอะมาก นี่ผมยืนริมถนนเลยเนี่ยหน้าร้านเลยทางเข้าวัดเลยคุณผู้ชม แม่นี่ครับคุณผู้ชม บะหมี่ดีมากเลยครับ นี่ยังไม่ได้ปรุงครับเดิมๆครับ น่าทานมากครับคุณผู้ชมอร่อยด้วยครับบะหมี่ เหนียวนุ่ม สำหรับการมาชิมของอร่อยในวันนี้นะครับหน้าวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับต้องขอขอบคุณกับผู้สนับสนุนหลักนะครับที่พามาชิมของอร่อยกับอีซูดีแม็กพลานุภาพไร้ขีดจำกัดครับ สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ชมรายการเราแล้วนะครับ ชื่นชอบตรงไหนอยากติอยากชมนะครับจะติดตามหรือว่าอยากจะอะไรก็แล้วแต่นะครับสามารถนะครับ เข้าไปที่ YouTube นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับกดสั่นกระดิ่งนิดๆนะครับของอร่อยเราจะสรรหามาให้กับคุณผู้ชมครับ